เอาบ่
ที่ให้เจ้าง้อง้อไป
เอฟซี สวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ วันนี้แม่น้องณดามาตามน้าจอยกับน้องแทน น้องแทนให้สามตัวพี่น้องผมจับปิงปองได้สามตัวห้างเดียวพี่น้อง
บอกเป็นโตดิ
มันบอกเป็นโตเลยมันบอกจ้ะ
ไม่ได้จับปิงปองนี่บอกเป็นโตได้งวดนี้มาแปลกๆบอกเป็นโตเลย
มาแปลกๆบอกเป็นโตเลยได้พี่น้องคนวะ เอาไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ก่อนจะไปก็กดติดตามช่องแม่น้องณดาพาโชคด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ คือเพิ่นรู้งานเลยเนาะว้าวสิมาไหม สวัสดีครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าบ่ทันใดๆอยู่ได้สูอย่าเฝ้าพากันบัดดี
สวัสดีครับก่อน
สูจัง
เอาข่อยกวัดดีข่อยกวัดดีลูกเคยข่อยเนาะ
บ่ได้เว้าหลายรอบ เดี๋ยวหากล่องบ่ทันได้อยู่
<laughs> ลูกเคยเนาะ ลูกเคยข่อยว่าแล้ว
โอเคเฮาหาคลิปมันก็บ่ทันได้เด้เดี๋ยวอย่าเฝ้า
อืม อืม
เฮ้ยอย่าเห่าพัน
แน่แน่แน่
บ่ได้ เห็นคนผ่านทางว่าบ่ได้
ตัวสีคือกันเบิดเนาะจ้ะเนาะมากันได้สี
แม่น
เอามาป้านี่
คือกันเบิดเลย
แม่มัน
เออ
นี่ลูกมันนี่ลูกมัน
เออแม่นอยู่ส่งคือมาป่าเลย
เอามาตัวเดียวมันบ่จอย
ส่งคือมาป่าเลยพี่น้องนะ
เอามาตัวเดียวแม่มันนี่แหละ แต่ว่าตัวเฮียนอยู่ข่อยว่ามันตัวนี้ที่ลูกมัน
อืม
ตัวนั้นไปเก็บมา
ผ่านมานี่วันที่ผ่านมานี่น้องแท่นบอกอันคลิปคลิปแรกมันสองเกตเนาะออกเล่าคลิปโค้งสุดท้ายมันบอกเก้าหามันเลยออกหาเก้านะคะหาข้อมูลบ่เจออย่าว่าจังซั่นจังซี่เด้อพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็ฝาก ฝากกับของมาให้น้าจอยอยู่ดอก มันหน่อยหน่อยคนอ่านจังหน่อย ยายลุง
อ๋อ
คุณยายลุงสองร้อยพ่อยอดวอนสองร้อยป้านางโคราชสองร้อย เอฟ ซี อ่าโทรมาบอกเพิ่นก็บ่ได้บอกซื้อเพิ่นฟ้าว่างเลยกับ เอฟ ซี ไม่ออกนาม หนึ่งพัน เป็นเงิน หนึ่งพันหกร้อย เด้อค่ะถึงมือแล้วนะ
ครับครับก่อนครับก่อนครับ
เอาเลยลูกเคยครับก่อนเร็ว
คะหนึ่งหนึ่งพันหกร้อย
ครับ ครับ
ครับอาจารย์แท้
ครับ
เอ้ย
ยิ้มไปเฉยมาแบ่งกันเด้อ เอาแบ่งก็ไม่เท่าเด้อ
มาแบ่งแม่เฒ่าเด้อนี่
ไม่เท่าสิเอาไปรักษาเลยเร็ว
มันว่าแม่ดองไปแล้ววันวะ
ไม่ดองไปแล้วเด้อ
แม่ดองไปแล้ววันวะ
ไม่ดองโอ้ย
จากก่อนแม่
แม่ดองไปแล้ว
พี่เจ้าคนไม่ดองโอ้ยลูกเคยข่อยธรรมดาเนี่ย
ดอง
มันว่าแม่ดองขี่รถไปแล้วมันว่า
อ๋อตอนที่พวกเขาขี่รถผ่านมา
แม่น
อืม
อ้าจำ
แม่ดองไปแล้วมันว่า
อืม
จำได้
อืม
แม่ดองไปใช้แม่ดองมานี้
แม่ดองมาถาอาจารย์แท่นอยู่หน้า
แม่ดอง
อืม
เลย
มาถา
เอฟซีทั้งโทรมาทั้งเบาทั้งหัวได้แอดแอดฝากตังค์ให้อาจารย์แทนหน่อย
ดองก็มาถามลูกเคยเลยเนาะ อืม
<laughs> อาจารย์แทนยังได้กินขนมเนาะ
จะจะทำ
ได้ยินข่าวว่า เพิ่นแอวไปไสก่อนน่ะ
ไปไปอันไปอันหาปูขาว
เอ้าปกติเพิ่นจะไปวันพระว่าแม่นบ่
แม่นงวดนี้เราแอวไปเอง
เอ้า
เอาบ่แม่นเรารู้สิว่าเฮาสิมาไหมจ๊ะ
ไปไปมื้อใดนะจอย
ไปเมื่อเช้านี่เออ
โอ้แม
พูดน่ะ แม่ตีมันติแต่ว่าตีแม่เจ้าของมันลูกเคยคอย
่เต็มเต็มเลย ว่าแม่นบ่ให้แม่เว้าติ
ไม่ได้
อย่าไปตังนี่
ให้แม่ ให้แม่จอยเว้าให้ เอฟซีฟังนำแน่แม่โกงเอ้ยมาเอาไปให้แน่นี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง มาขาอยู่นี่
เพิ่นขา
เอาลูกเคยเขาไปเก็บเลย
เพิ่นบ่ให้แม่เว้าไหม ทั้งตีทั้งยันอยู่
อืมบักลาไหม
ให้แม่อันให้แม่จอยเว้าให้ เอฟ ซี ฟังนำแน่น้องแทนไปหาปู่ขาวน้องแทนเฮ็ดจังใด
บักลาได้ตัวใด
สวัสดีครับ
อืม
เพิ่นบ่ให้เว้า
<laughs> ไป บ่ให้เว้า
อืม
ไปบักลาไปเอาไปเอาบักแดงหน่อย
เพิ่น แอวกินน้ำแดงบ่ได้จอย
ไปซื้อนมเลยไปซื้อนมมาให้ไปซื้อนมให้ให้ดองกินได้ให้แม่เฒ่ากินเลยลูกไป
เพิ่นแอวกินน้ำแดงบ่
กินเลยขึ้นไปทั้งหันกินเลยจักน้ำแดงไผจักน้ำแดงเก้าน้ำแดงไม่กินอย่างเดียว
แม
ฟาดเลยบอกอืมลูกเคยคอย
่ บ่มีหมดบ่ล่ะ
<laughs> บ่มี
ลูกเคย
น้ำแดงอยู่หน้าปู่ขาวน่ะ โอ้ยกุมารดีๆเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ
เรา บัดนี้อันอันเลยว่าอันโอ้ยแทนหาเงินปัวอันตาอ้ายมึงไง อ้ายมึง
เออว่าสิถามอยู่เพิ่นไปจะได้ไข้ไป
เออเอออ้ายเพิ่นเป็นหยัง
บ่ตามันก็บวมก็ก็ไข้ลดจักหน่อยแต่ว่าห่างหายมันไปโรงเรียนแหม
อืมจ้ะ อืม
อืมใกล้ปิดเทอมแล้วล่ะ
เขาว่าเป็นโซเดียม
จะไปหาหมอแล้วบ่บ่
ขาดโซเดียมอยู่ในไตอีหยังสักอย่างนี่ล่ะ
อืม
บัดนี้ถ้าถ้ากินยาเบิ่งแล้วตามันบ่บวมหมอสิหมอสิเขียนใบให้ไปห้วยเม็กห้วยเม็กก็สิส่งกาฬสินธุ์เลย
อืม
ว่ามันบ่ยามันบ่มีอยู่นี่
อืม
เดี๋ยวกินยาลองเบิ่งก่อนเพิ่นว่ามันเป็นเด็กน้อยอยู่ ค่าไตมันต่ำแหม
อ
อืมื
มอืมอืม แล้วน้องแท่นไปหาปู่ขาวอ่าไปสื่อสารกับปู่ขาวให้ตัวใดนะจอย
ได้สะตตได้สามตัวได้งวดนี้
เอาคือเป็นตามันแต่บัดนี้
อ่าลูกเคยคอยติ จะเอาเงินจับเงินแสนแต่บ่ลูกเคยเอ้ย
<laughs> จับเงินแสน
สามตัวหางเดียวบ่อาจารย์
แม่นครับ
งวดนี้จะให้ เอฟ ซี รวยแมันบ่
นะ
อาจารย์แท่นครับให้ เอฟ ซี รวยสามตัวเลยแมันบ่ลูกรวยยกซ่องเลยแมันบ่
ครับ
โอ้ย ผู้เพิ่นบ่ทันถือนำยายนนทิยาก็บ่ถือได้เก้าหาเขาจ่ายครึ่งเดียวบ่ได้จักบาทอาจารย์ให้สามตัวเลยแมันบ่ค่ะ
ครับ
<laughs> นางตะหมอบกากอะไร
เพิ่นบอกตัวใดน่ะจอยบ่อยากรู้เรื่องเลขแล้วล่ะ
อ่า อ่านแล้วบอกหนึ่งสี่เจ็ดแล้วว่าสวัสดีครับ เลยว่าถามว่าเลขออกก็ได้อย่าขี่ตัวเด้เลยว่าเฮ้ยล่ะ
ค่ะ
อันหนึ่งหนึ่งสี่เจ็ด อันบัดนี้เลยว่าหาหาเงินหาเงินรักษาอ้ายเด้เลยว่าจั่งซี้ล่ะ
แม่คือมาบอกตรงกันกับ
กับผู้สาวแต่เด้
กับผู้สาวแล้วก็ตรงกันกับเลขพระอาจารย์พุ่นเด้
อืม
อัน
ผู้สาวก็บอกหนึ่งเจ็ด
แล้วเพิ่นบ่ได้จับปิงปองบ่น่ะ
บ่ค่ะ
เพิ่นบอกเป็นโตแต่ว่าบอกอยู่ตรงหน้าปู่ขาวเลย
แม่นขึ้นไปกินน้ำแดงก็บอกเลย
แม่ ขนลุกตัดก่อนเด้อบัดเนี่ย
สวัสดีค่ะ
หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด แล้วก็สี่เจ็ด
ไปไปฮอดเพชรจังได
ตู้จ้าติตู้จ้าบ่ลูกอืมลูกเคยคอย
อื ม ให้
ไปฮอดบ่สไปฮอดบ่ส
ให้สามตัวให้รวยยกช่องเลยเด้ออาจารย์
แม่น
ลูกลูกสาวอันอันผู้สาวก็เป็นไข่ได้น้องแทนเลย
แทน
ไปโรงเรียนไปรับทุนมื้อเช้าไหมจ๊ะรับทุน
อันอันอันลูกชายใหญ่เป็นคนรวยบ่ได้ทุนนำเขาจ้าเที่ย
<laughs> คนรวยเด้
คนรวย
<laughs> อุ้ยแบบ
อ้าพี่น้องน้องแทนบอกเป็นตัวสามตัวหางเดียวหนึ่งสี่เจ็ดนะคะนนทิยาตัดหายหนึ่งสี่หนึ่ง
มันออกบ่ ออกบ่
เอาปะ
เจ็ดสี่เจ็ดนะคะวงให้แล้วสามตัวก็รวยได้เนาะไม่จำเป็นต้องเอาหกตัวเนาะ
ลูกออกบ่
แม่นครับ
อืม
นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะคลิปแรกเป็นหายตัวใดก่อน
เอ่อให้ตัวใดน้อ
เดี๋ยวเข้ามาตองวด
สี่สี่หก
สี่หกเนาะเดี๋ยวเขาซื้อสี่เก้านะเนาะ
แม่นค่ะ
ซื้อเหล้าอันนี้สี่เจ็ดอ่าให้โชคให้มาน
โอ้ยลูกเคยคอย
สามตัวก็รวยได้เนาะอาจารย์แทนเนาะออกต้นหรือตรงก็รวยได้เนาะ
เด้อพี่น้องเด้ อ เลขน้าจอยน้องแทนไปจับปิงปองหนึ่งสี่เจ็ดถ้าออกมาเป็นหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งในนั้นก็คือมีเลขผู้สาวคนนำพี่น้องหนึ่งเจ็ดนั่นเลขผู้สาวคนนะ
เป็นเพื่อร่มอีหลีละมัน แมนหนึ่งเจ็ดกระตรงหลายอาจารย์กับสี่เจ็ดเนี่ย
อืม อืม อืมอันเอาคักไปเด้อเด้อลูกเคยเอ้ยยายไปเท่าง่ายท้องเลยเลยค่ะ
เอาลูก
อืม
เราง่ายทอง
พอจะได้มาฮะถึกบ่เอาเอาตัวใดสิให้ชื่อให้ไม่เท่าบังดูนี่เอา
เอาตัวใด
สี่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 
เอาชี้ดูมันจะออกตัวใดเอาชี้คักๆชี้เด้อเอาเร็วให้ไม่เท่าบังดูใช้มันจะออกตัวใดลูก
สี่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  ออกตัวใดสี่แล้วแล้วสี่สี่
สี่นี่
จานแท่นสี่ให้
สิออกตัวใด
ลองดูสามตัวมันจะออกตัวใด
แน่ออกตัวใดลูก แม่
เย้ป้าได้ยินบ่โอเคคุณวะ
พี่น้อง โอเคสี่สี่เจ็ด
เออเออ
พี่น้องพี่น้องป๊าด
อืมไปได้อาจารย์แทนข่อยลูกเคยก็ได้พี่น้องเอ้ย
บ่ได้ตอดหน้าเดี๋ยวฮะ
อืมยายต้องใช้ยายลี่จะได้ขายหน้าซื้อแล้วบัดนี้เด้อ
บ่ขายดอกมีเงินอยู่ในกระเป๋าอยู่ซ้ำสิซื้อเลขเนี่ย
แม่น
พี่น้องเว้าเป็นสีสันบันเทิงเด้อค่ะพิจารณานะคะน้องแท่นสี่สี่เจ็ดนะคะ
อืม อืม จีเจเออ
สี่ได้
ค่ะ
จีเจ
สี่เก็ดแล้ว
ได้ชีจิตแล้วป้า
นะ ลืมเว้าอีกว่าได้สี่เจ็ดแล้ว
ยังก่อลูกเคยได้ชีจิตแล้วติแม่ลูกเคยข่อยคือว่าไปตาน
นะคะเพิ่นเขียนเพิ่นบอกหนึ่งสี่เจ็ดแล้วนนทิยาตัดให้หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดเพิ่นสี่สี่เจ็ดนะคะนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลคิดดีๆก่อนลงทุนนะคะทางช่องเฮานี่ก็ทาย
บ่มีผู้ใดรู้เนาะ
สวัสดีครับก่อน
ทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลบ่มีผู้ใดรู้ว่ามันจะออกหรือมันจะใกล้เคียงนะคะ
อืม แม่น บางคนก็โทรมาหาแม่น้องดาแม่น้องดาทำไมลงคลิปเยอะจังแล้วไปซื้อยังไงโอ้มันก็เป็นหน้าที่แม่พี่น้องเอ้ย
เอาลงตาม
มันเป็นหน้าที่ละ
บ่ลงก็บ่ได้เพราะว่าเฮาก็มีรายได้เฮาก็มีรายได้ตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ
หน้าที่ คัดเอาเอง
เก๋เนียงมาแล้วว่ะ
เฮาก็เบิ่งไปพี่น้องก็เบิ่งไปอันหลายสำนักว่าสำนักใดตรงกันเฮามักแล้วเฮาก็จัดเนาะเฮาบ่มักเฮาก็เลื่อนผ่านพี่น้องเอ้ย
ได้เฮ็ดแท้มันบ่อาจารย์
เฮ้ปะ
ลูกเคย
พยักหน้าพี่น้อง
เออโอเคโอ้
โอเคโอ้
ยโอเค
ก็เป็นแต่มวนแต่
<laughs> มื้อนี้เพิ่นคือ
มือเลขออกเข้ามามวนอยู่พี่เป็นหยัง
อืม อืม
โอเคว่าซั่น
ลูกเคยเขาบอกโอเคเด้อพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้ก็เว้าทั้งไทยทั้งลาวเด้นี่พี่น้อง สุดยอดอีหลีน้องแทนนี่ อันดองแล้วก็ผู้สาวเพิ่นก็เว้าทั้งไทยทั้งลาว
อืมผู้สาวกับไทยลาวผสมกันอยู่หั่นแหละสาวก็ได้
สาวลูกครึ่งไทยลาว
อืม
มื้อนี้ได้ไปเกี่ยวหญ้าให้งัวบ่น้าจอย
เออสิไปอยู่ค่ะตอนค่ำ
อืมบ่ค่อยมาถือเวลากันคันมาค่ำต้องรอเจ้าเนาะเลยบ่อยากมา
ๆแม่น แม่น
ทางยุงมันหลาย
แม่น
อืม
ปลูกอ้อยบ่เจ้าได้ปลูกอ้อยบ่
มื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้กับ
บ่ได้ปลูกอ้อยปลูกแต่มัน
โอ้ยมันคือบ่เป็นราคาแท้นะจอย
เดี๋ยวเขาเจ้าก็กู้มันหมด
บาทแปดสิบหนึ่ง
ค่าปุ๋ยก็บ่ได้เนาะ
พอแต่เย็นรุดบาทหนึ่งโอเคเลย
อืม
โอ้ยมันบ่ได้แหม
ค่าปุ๋ยก็บ่ได้ยังวะ
ปุ๋ยก็แพงค่าไถค่าน้ำมันก็แพง
เขาวันเขาอีเจ้าอันถอกไปนี่
ถอกแล้วเขาเขาเจ้าถอกแล้ว
อ่า
เอาเดือนหน้ามาเอาข้าวใหม่ติดองเจ้า
อืม เดือนหน้าบ่ได้เข้าใหม่ตัวเอาดอง
เออมามาสีสีให้
อืม
โอ้ย
อันบ้านข่อยเบิดได้ข้าวเจ้าเบิดข้าวเจ้านั่นบ้านข่อย
ค่ะ
เออยิ้มหวานเด้ออาจารย์
อาจารย์แทน
ลูกเคยข่อยเพิ่นนะเออพี่น้องเอ้ย
ให้ให้เอฟซี โชคดีนำแน่อาจารย์แทนครับ
อาไซโยดูมันสิออกแต่ไซโยดู ดูด่าเอ้ยลูกเคยเอ้ย
ยอด เพิ่นว่าโอเคอยู่เนาะพี่จารย์เนาะเพิ่นว่าโอเคเนาะ
อืม
โอเค
เพิ่นได้ยังมาหากันนะ
ได้ไกล
อืม ขอบคุณในไลน์เด้อครับ
อ่าขอบคุณนะจอยหลายๆที่ให้แนวทางวันนี้ให้ เอฟ ซี โชคดีนำเด้อให้ได้รวยยกช่องถูกสามโตตรงๆเด้ออาจารย์แทนครับ
มีเฮเลยอ่ะ เนาะ ผู้สาวก็ให้สามผู้สาวผู้สาวให้สามเจ็ดหนึ่งเนาะผู้บ่าวให้สี่เจ็ดหนึ่งโอ้
ใกล้เคียงกันเนาะ
ใกล้เคียงกันอยู่เอาเอาลูกของผู้สาวลูกของผู้บ่าวสิเขาพี่น้องเอ้ย
เขาก็มาลุ้นนำกันพุ่นละ
อืม
วันที่สิบหกตุลาพุ่นละ
อืม
ให้โชคให้มานให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของน้องแทนนะคะ
อืม <laughs> เดี๋ยว